Guten Morgen เพื่อนๆ เช้าเช้าดูซิสายการบินสายการบิน Vivi มายืนสูดอากาศหน้าบ้านนะคะ Morning Morning มาดูสายการบินมาดูคนไปทำงาน ดูซิหน้าบ้านวิวสวยไหมคะ เพื่อนๆเห็น เต็นท์ขาวๆไหมไปดูไปดู เต็นท์ขาวๆนะดูสายการบินไหนเนาะสายการบินสวิสแอร์ไทยแอร์เวย์ไปแล้ว นะคะ เต็นท์ขาวๆนั้นเขาจะ เนี่ยวันที่ วันเสาร์พรุ่งนี้มะรืนนี้เขาเตรียมหมดแล้วนะเขาเตรียมกาง วิวหน้าบ้านเขาเตรียมกางเต็นท์ไปเขาจะมาเล่นกีฬาหน้าบ้าน Vivi กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ให้ ให้ เขาจะมาดึง กีฬาเขาเล่นเรียกว่ากีฬา ซีเกน ชักเกยอร์ ชักเกยอร์ชักเกยอร์คอยดู เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้จะถ่ายให้ดู วันเสาร์อาทิตย์นี้แหละเขาจะมาเล่นกีฬา วิวหน้าบ้านวิวสวยไหม สวยไหมเดี๋ยวไปออกกำลังกายก่อนขณะนี้เลยค่ะ6 โมงวันไหนอากาศดีปื๊ดภูเขาด้านหลัง ด้านหลังจะเห็นหิมะดูดีๆถ้าอากาศดีๆจะมองเห็นหิมะ หน้าบ้าน Vivi เดี๋ยวไปออกขณะ6:30ทำสวนนี่แหละค่ะดอกไม้กำลังจะดอกไม้เยอะแยะมากบ้าน Vivi ปลูกแต่ดอกว่าซ่าน ดอกไม้เยอะแยะ เช้าเช้ามาดูเสียงนกเสียงกามา ถ้าอากาศดีก็มาอัปเดตให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะไปเที่ยวบางที มันก็ไม่ไกลนะไอสวิตเซอร์แลนด์กับเยอรมันนี่ขับไป3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงก็ถึงเยอรมันนะ ขับไปเรื่อยๆ ตามวัยเกษียณเที่ยวเรื่อยๆเนาะ รถตู้นี้ special มาก จอดหน้าบ้านไปนะคะมา สวน Vivi ทำสวนเยอะสวนดอกกุหลาบก็เยอะ วันนี้จะปลูกดาวเรือง วันนี้จะปลูกดาวเรืองดูกุหลาบกุหลาบเป็นแถวเป็นแนว กุหลาบก็เยอะกุหลาบก็เยอะ นะคะไปก่อนไป Vivi จะไป เมื่อวานวันนี้จะปลูกต่อดาวเรือง นี่ไงคะดาวเรือง Vivi ทำเองเพาะเอง ป้าดาวเรืองดาวเรืองดาวเรืองรุ่งเรืองรุ่งเรือง มีพริกมีคุณนายตื่นสายเดี๋ยวก็จะเยอะแล้วคุณนายก็ รอแป๊บหนึ่งคุณนายตื่นสายปลูกสารพัดค่ะชอบปลูกชอบ มาดูกระถางนี้ใหญ่มาก ต้นโรสมารีเขาทำกับข้าวนะคะ ผักสะระแหน่ หันมามุมนี้หน่อยมุมโอ้ยเอาหอม ป้าดเอาหอมมาเสียบ ชนิดเราเอาหอมมาเสียบขึ้นสูงมาก เราจะมาจิ้มเอาต้นดาวเรืองเพาะใส่กันเอาดาวเรืองออกไปอีกกระถางหนึ่งนะคะ ปลูกผสมประสานนี่เสียบเสียบลงไปเขาก็ขึ้นเองดูสิ เยอะแยะมากเลย เดี๋ยวจะเอาวันนี้จะมาแยกเอา นี่ละกระถางเดียว two in one two in one มาซะ เสียบหอมก็ได้กินหอมเนาะเวลาถ้าเข้าครัวก็มาตัดไปเยอะแยะ ใส่กระถางก็กินไม่หมดไม่ไหว อยู่สองคนตายายมันจะไปกินอะไรมากมาย สะไอเดียดีดีป้านี่กระโพดพ่อบักโมบักแตง เยอะนะคะ ดอกนี้เวลากำลังโตแล้วดอกนี้สวยมากเดี๋ยวอันนี้มันเช้าอยู่ยังไม่บานเวลาเขาบานสะพรั่งมันจะสวย ม่วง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  สีพระเทพนั่นนี่ม่วงม่วงนี่ ความสุขมากค่ะเพื่อนไปออกกำลังกายต่อ เลิฟๆทุกคน